สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมวิชัย ptt นะครับ วันนี้มาอยู่กับเครื่องปลูกอ้อยช่างเขียวนะครับ เครื่องปลูกอ้อยช่างเขียว ก็ เป็นเครื่องปลูกอ้อยมี หลายขนาดนะครับ ใส่ตั้งแต่ แอล ห้าสิบ เอ็ม หกสิบ เอ็ม หกสิบสอง เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด หรือแม้กระทั่งตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวใหญ่ๆก็คือ อ่าพวกตัว เก้าห้าเก้าแปด นะครับ หรือจอห์นเดียร์ตัวใหญ่ๆนะครับ ช่วงล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือลงสีกันสนิมไว้นะครับ ช่วงล่างก็จะเป็นช่วงล่างของเครื่องปลูกอ้อยนะครับ หัวหมูก็จะเป็นตัวเหล็กแหนบนะครับ เหล็กแหนบสิบล้อนะครับ เรามาทำนะครับ สามารถที่จะยกเปลี่ยนชุด อันนี้เหลือใส่ชุดบอดี้ชุดตัดนะครับ ใส่ชุดตัดนะครับ ก็อ้อยก็จะลง ตรงช่องนี้นะครับ แยกกันสองฝั่งแล้วก็จะไหลลงข้างๆตรงนี้นะครับ ไหลลงมาตรงนี้ก็จะมีกาดกันอ้อย เวลาปลูกอ้อยนะครับ ให้ให้ตัวนี้มันมัน ค่อนข้างระนาบไปเพื่อที่จะเป็นกาดกันอ้อย เวลาอ้อยมาก็จะ อ้อยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เนี่ย ตัวนี้เขาเรียกว่ากาดกันอ้อยเนี่ยตัวนี้นะครับ กาดกันอ้อย อ่าร่องก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยครับเขาเรียกว่าร่องสี่สิบ ร่องสี่สิบเนี่ยบางทีมันก็จะอยู่ ตรงนี้ก็มีนะครับ อยู่ตรงนี้ก็มีนะครับอ้อยนะครับ หรืออยู่ตรงนี้ก็มีนะครับเนี่ย แต่ว่าคือกันไว้ตรงนี้คือสี่สิบเซนนะครับกันตรงนี้สี่สิบเซน วัดจากตรงนี้มาตรงนี้ครับสี่สิบเซนเรียกว่าร่องสี่สิบก็คือยังไงมันก็จะไม่ไม่ไม่ไหลเข้าหากันนะครับ อยู่ที่สี่สิบเซนนะครับ นะฮะอันนี้อันนี้ถือเหล็กนี่เหมือนเหมือนกับ เหมือนกับท่อนอ้อยนะ ก็จะอยู่ประมาณนี้อย่างน้อยนะครับ แต่บางทีมันมันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ หรืออยู่อย่างนี้อาจจะถึงห้าสิบเซนก็ได้นะครับ แต่ว่า อย่างน้อยคือสี่สิบเซนครับ จะไม่ไหลเข้าหากันนะครับ อันนี้คืออ่าทำไมเขาเรียกว่าร่องสี่สิบ ร่องสามสิบ ร่องห้าสิบนะครับร่องห้าสิบตัวนี้ก็จะห้าสิบเซนเลย นะครับ ขยับมาตรงนี้ นะครับ ตัวนี้ก็ขยับมาให้มันกว้างได้ห้าสิบเซนอ้อยก็จะห่างกันห้าสิบเซนนะครับ ในร่องแต่ละแถวที่เวลารถปลูกปลูกไปนะครับ อันนี้คืออธิบายเรื่องร่องสี่สิบร่องห้าสิบให้ฟังนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้พอเข้าใจเนาะถ้าไม่เข้าใจก็ ทักมาถามได้นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเล็กกว่านะครับ ตัวนี้สามสิบนะนะ ตัวนี้จะเล็กกว่า ตัวนี้เป็นรถของ ใส่ของรถพวกหกสิบแรงนะครับ ตัวนี้เล็กกว่านิดนึงครับ ตัวนี้ประมาณสามสิบแปดเซนนะครับ สามสิบห้าถึงสามสิบแปดนะครับ ตัวนี้ ตัวนั้นนะสี่สิบนะครับ ตัวนี้เป็นของรถใหญ่ ตัวนี้พร้อมใช้งานนะเพราะว่าชุดชุดตัดชุด อะไรใส่ไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวก็พ่นสี เก็บงานอีกนิดหน่อยครับใส่ชุดอ่า ชุดถังปุ๋ยนะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับชุดถังปุ๋ยตัวนี้นะครับใส่เข้าไป แล้วก็ตัวประมาณนี้ครับลูกกลิ้งก็ขนาดนี้เลย ลูกกลิ้งก็ อ่าห้าสิบเซนนะครับลูกกลิ้งห้าสิบเซน เพื่อจะบดบดให้มันได้ในเต็มร่องนี้นะครับ นี่คือเสร็จสมบูรณ์แล้วเป็นสปริง สปริงก็สามารถตั้งได้นะครับให้ให้ตัวนี้มันกดกดมากกดน้อยนะครับแล้วก็ตัวพานกบก็สามารถที่จะขยับได้ แล้วก็ปรับดินอ่าเขาเรียกว่า อ่าปริมาณดิน เพื่อที่จะไปกบในในร่องอ้อยให้ได้นะครับ ช่วงล่างจะประมาณนี้นะครับ มีใครสนใจก็ติดต่อได้ครับที่เบอร์โทร วิชัยนะครับ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด นะครับนี่คือเครื่องปลูกช่างเขียวนะครับ สินค้าอยู่จังหวัดหนองบัวลำพูครับไม่ไกลส่งฟรี ตอนนี้ก็ คิวยังว่างอยู่นะครับท่านใดสนใจก็ สามารถที่จะ สั่งซื้อกับเราได้นะครับตัวนี้จะเล็กกว่านะตัวนี้เล็กกว่า เหมาะสำหรับรถ รถห้าสิบเจ็ดแรงนะครับตัวนี้ห้าสิบเจ็ดแรงนะครับ สองตัวนี้คือรถห้าสิบเจ็ดแรง มันจะต่างอยู่ที่รูสลักตรงนี้นะครับ รูสลักนี้จะเป็นเบอร์สองนะครับถ้าเป็น แอล ห้าสิบ ก็จะเป็นสลักเล็กกว่านี้นะครับสลักตัวนี้นะ มาดูกันชัดๆเลยวันนี้นะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับที่วิชัยครับ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด ตัวนี้ก็จะเป็นชุด ดิปเปอร์นะครับชุดฝังปุ๋ย ถ้าเป็นสองคานนี้จะเป็นของรถเล็กครับเป็นของรถเล็ก ถ้ารถใหญ่ก็จะเป็นสามคานแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้ารถใหญ่เนี่ยทำสองคานไม่ได้ครับมันบิดนะครับมันต้องทำสามคานนะครับ นี่ก็เป็นรอยเชื่อมนะครับรอยเชื่อมมาตรฐานของเรานะครับ บางคนบอกเราเชื่อมไม่สวยก็ ก็ดูเอาครับ สวยไม่สวยก็ดูเอานะครับ นี่ยังไม่พ่นสีนะครับคือยังไม่เจียด้วยนะครับนะครับ ยังไม่เจียด้วย ดูรอยดูรอยเชื่อมเอานะครับ เพราะโรงงานเป็นโรงงานมาตรฐานนะครับโรงงานมาตรฐานนะครับ เป็นตู้พลังแล้วก็ตู้ ซี โอ ทู นะครับตัว ซี โอ ทู อยู่ข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็กำลังทำงานวันนี้ก็เป็น เครื่องกลึงนะครับ นะ เครื่องกลึง เนี่ยตู้พลังพวกนี้ก็ ตัวหนึ่งก็สามหมื่นกว่าบาทในตัวนี้ ซี โอ ทู นะครับ เนี่ยตัว ซี โอ ทู นะครับ ทำงานก็ค่อนข้างดีนะครับไฟสามเฟสนะครับเนี่ยเห็นไหมตู้ ไฟสามเฟสต่อมาไฟสามสายนะครับเห็นไหม ไฟสามเส้นเลย พูดผิดแล้วสี่เส้นครับแต่เป็นไฟสามเฟสนะครับกาวตัวหนึ่งนะครับ สามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับสามร้อยแปดสิบโวลต์ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ